มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆ ทำพาสต้าแสนอร่อยให้หน่อยนะคะ สบายมากได้เลย ย่าทำได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่อะแต่ไม่เป็นไร ต้องคิดอะไรสักอย่าง ดูเหมือนว่าทำไม่ยากหรอก แค่ต้องใส่เส้นสปาเกตตี้ในน้ำเดือด แต่ว่าเส้นมันยาวเกินไปอะต้องกดลงไปในหม้อ แต่ว่า ใช้มือง่ายที่สุดนะ โอ้ยร้อน มือที่น่าสงสาร ใครเขาทำกันแบบนั้น
Forget.
แค่ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปในหม้อ พอมันสุก มันก็ค่อยๆจมลงไปในหม้อเองนะ ง่ายจะตาย เห็นไหม
Awesome!
สปาเกตตี้เหรอ
Oh, come on!
ของสำเร็จรูปนั้นน่ะนะ
Oh no!
เส้นสปาเกตตี้ที่ดีที่สุดต้องทำเอง ที่ร้านของฉัน ฉันเสิร์ฟแค่เส้นแบบนี้เท่านั้น และจริงๆ มันไม่ได้มีขั้นตอนที่อะไรที่ซับซ้อน สิ่งสำคัญคือความรักต่อหน้าที่ และทำเส้นสปาเกตตี้ด้วยจิตวิญญาณ และเพื่อให้เส้นมีสีดำที่แปลกตา ฉันเลยเพิ่มสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อย คอยดูนะ
Okay.
นี่ไง มันจะเป็นแป้งที่ไม่ธรรมดา หนูน้อยไม่เคยลองแน่นอน แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปเราต้องพักไว้ก่อน แบบนี้แหละ จับเวลาด้วยนะ
Okay.
นั่นมันยุ่งยากเกินไป ทั้งๆที่แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ อะไรถึงเวลาแล้วเหรอ เห็นไหม ไม่นานเท่าไหร่ แป้งนี้เป็นสปาเกตตี้ที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องรีดแป้งให้บางๆ
Awesome!
และก็หั่นด้วยมีดแบบพิเศษ ให้เป็นเส้นแบบนี้ ทีนี้ก็โยนลงหม้อได้
Okay.
ทันแทน แค่ไม่กี่นาที สปาเกตตี้ที่ดีที่สุดก็พร้อมแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาทอดปลาหมึก มันจะเพิ่มรสชาติที่ซับซ้อนให้กับพาสต้าจานนี้ และมันก็ดูแพงมากๆ คุณย่าทำอะไรคะ ซอสมะเขือเทศเหรอ น่าขยะแขยงอะแต่ย่าชอบนะ และมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทอมทำอะไร ผมกำลังเอาเส้นออกจากหม้อ แต่ว่ามันไม่ออก ไม่เป็นไรนะ หลานแค่ต้มเส้นสปาเกตตี้นานเกินไป เราจะทำยังไงต่อดี ใช่แล้ว พอกันทีเส้นสปาเกตตี้โง่ๆเรามีวิธีทำเส้นที่เร็วและอร่อยยิ่งกว่า นั่นก็คือบะหมี่เกาหลีโพโรโร มันไม่เพียงแค่อร่อยแต่ยังสดใสอีกด้วย น่าขยะแขยง
Oh, man!
ทุกคนแค่อิจฉานะ แต่เคสต้องเรื่องพาสต้าของผมแน่นอน
Come on!
เอาล่ะ หนูจะเริ่มจากสปาเกตตี้สีดำ หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ต้องลอง เอ๊ะ น่าขยะแขยงอะใครจะกินแบบนี้ลง
Okay.
จานตรงกลางดูปกติมากกว่า แน่นอนหนูชอบสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ถึงจะอร่อยแต่ก็ธรรมดาเกินไปอะ
Okay.
ทีนี้ได้เวลาลองบะหมี่โพโรโร มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันดูสดใสมากเลย ทำให้อยากกินมากกว่านี้ แต่ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะน่ากลัวจัง เมื่อกี้มันเจ๋งมาก หนูชอบกินเผ็ด พี่ทอม ยินดีด้วยนะ พี่ชนะแล้ว ครั้งนี้หนูขอโกโก้แสนอร่อยค่ะ
What?
หมอนั่งทำอะไรกันอยู่ ได้เวลาเริ่มกันแล้ว ได้เลย ย่าคิดว่าย่าทำได้ ทุกอย่างต้องสุดยอด
Okay.
แน่นอนเราต้องเริ่มจากนม เทใส่หม้อ เพื่ออุ่นนมนะ จากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ลงไป และคนให้เข้ากัน ย่าจะใช้ส่วนผสมลับ เพิ่มช็อกโกแลตเล็กน้อยลงในโกโก้ และมันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น เอาล่ะ ได้เวลารินเครื่องดื่มใส่แก้วแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้กระบวย โกโก้จะได้ไม่หกสักเล็กน้อย เป็นไงน่ารักจริงๆ และมันมีกลิ่นหอมที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ให้ตายเหม็นไปทั้งห้องแล้ว คุณย่าสุดของคุณย่าก็ไม่แย่นะ แต่ทำไมเสร็จเร็วจังล่ะ แล้ววิปครีมอยู่ไหน ลินโกโก้ใส่แก้ว และก็ทำวิปครีม แบบนี้ มันจะยิ่งอร่อยเมื่อเราตีเอง มันดูเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
Come on!
ฉันจะตกแต่งโกโก้ด้วยวิปครีมที่ได้ แต่ว่านั่นยังไม่หมดนะ มันจะดูน่ากินถ้าใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป มาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่ม ตอนนี้มันช่างสมบูรณ์แบบ ทำไมต้องลำบากด้วยอะในเมื่อใช้วิปครีมสำเร็จรูปก็ได้ แต่ผมชอบไอเดียของมาร์ชเมลโล่นะ ก็เลยตกแต่งโกโก้ด้วยมาร์ชเมลโล่เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมด ทำไมไม่ใส่โอริโอด้วยล่ะ มันก็อร่อยเหมือนกัน
Okay.
และก็สวยด้วยนะ และแน่นอนเรายังมี M&M ใส่ลงไปเยอะๆ มันดูสดใส และแน่นอนอย่าลืมน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ต้องแบบนี้สิโกโก้ เคทต้องชอบแน่นอน มาดูกัน เคทลองเลยจ้าพี่ทอม โกโก้ของพี่ดูเท่มากเลย หนูจะเริ่มจากแก้วนี้ มันอร่อยจริงๆด้วย หวังว่าผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะทำได้ดีเหมือนกันนะ ต่อไปหนูจะลองโกโก้จากคุณย่าสุดที่รัก คุณย่าหนูขอโทษแต่ของพี่ทอมอร่อยกว่า เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว หนูชอบโกโก้แก้วนี้เหมือนกัน เลือกแก้วไหนดีนะ หนูคิดว่าของพี่ทอมหนูชอบมากกว่า ครั้งนี้หนูต้องการให้ทุกคนทำมันฝรั่งทอด หวังว่าทุกคนจะทำได้ มันฝรั่งทอดเหรอ สบายมาก มาดูกันว่าใครจะชนะ แล้วมันต้องทำยังไงอะผมกินเป็นอย่างเดียวไม่เคยทำสักครั้ง ทอมหลานต้องปอกมันฝรั่งก่อนนะ ปอกง่ายๆด้วยอุปกรณ์พิเศษ
Awesome!
ทีนี้ก็ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้มันดูเหมือนมันฝรั่งทอดจริงๆ ออกมาเป็นแผ่นที่เท่ากัน หั่นให้เหลือด้วยล่ะ ต่อไปก็ได้เวลาทอด สิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป มันฝรั่งจะได้ออกมากรอบ เข้าใจแล้วฮะ ทีนี้ผมจะทำมันฝรั่งทอดที่ดีกว่า เคทไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เราสามารถปอกมันฝรั่งด้วยมีดธรรมดาได้ เจ๋งไปเลย ทอมหลานทำอะไรเนี่ย แล้วเธอไปหมดแล้ว ผมคงเพลินไปหน่อยอะแต่ว่าปอกเปลือกหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ ผมจำได้ สิ่งสำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป คิดว่าพอแล้วล่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาใส่มันฝรั่งลงไป ทอมน้ำมันมากเกินไปแล้วนะ มันก็เลยกระเด็นไปทั่วแบบนี้
Uh-oh!
ให้ตาย ไม่มีใครรู้วิธีทำมันฝรั่งทอดจริงๆ และฉันจะทำนาโชให้เคท วิธีการทำก็คือเอาแผ่นแป้งตอร์ติญ่ามาและหั่นเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นเทน้ำมันเล็กน้อยใส่กระทะ และใส่แผ่นสามเหลี่ยมลงไป พอทอดเสร็จมันจะกลายเป็นนาโชจริงๆ พร้อมแล้วตักออกมาได้ มันออกมาน่าทึ่งมาก ทีนี้ก็จัดวางนาโชให้สวยงามบนจาน และอย่าลืมต้องกินกับซอสชีสด้วย มันยิ่งทำให้นาโชอร่อยยิ่งขึ้น และยิ่งดียิ่งขึ้นถ้าเพิ่มมะนาวเล็กน้อย
I've got it!
ออกมาไม่ธรรมดาแล้วก็สวยงามมากๆ วิเศษไปเลย หวังว่าเคทจะชอบ เดี๋ยวนะ กลิ่นไหม้มันจากไหน ทอมหลานทำอะไรเนี่ย ผมแค่ทิ้งมันฝรั่งไว้แป๊บเดียวเองอะให้ตาย ตอนนี้ผมต้องเอาถ่านให้เคทกิน ไม่ต้องคิดมากบางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้ ผมรู้แล้วว่าอะไรช่วยได้ โรยผงชีสลงไปบนมันฝรั่งทอด เคทคงไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามันไหม้อะสมบูรณ์แบบ ดูไร้ที่ติ ไม่รู้สิหลาน
Come on!
เอาล่ะ ทุกจานดูเจ๋งมาก หนูจะเริ่มจากจานของพี่ทอม แย่แย่ที่สุดเลย เหมือนกินถ่านกับผงชีสเลยอะอย่าแหยง อยากรู้จังว่าเชฟทำอะไรมา พูดตามตรง หนูไม่เคยลองนาโชจริงๆมาก่อนเลย เห็นได้ชัดว่ามันไม่อร่อย หนูไม่ชอบ คุณย่า ตอนนี้เหลือแค่เรามาฝรั่งทอดของเธอแล้ว อร่อยจังเลย คุณย่ายินดีด้วย ครั้งนี้ย่าชนะ มันฝรั่งทอดแสนวิเศษ สาวๆ ฉันเป็นคนแรกนะ สงสัยจะคืออะไรนะ มาดูกัน แค่นี้เองเหรอ ฉันไม่เคยเห็นคินเดอร์ที่เล็กขนาดนี้มาก่อนเลย โชคร้ายจริงๆ ต้องแบบนี้สิ ฉันได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ขนาดปกตินะ ฉันโชคดีมาก โอ้โห ใช่แล้วไอ้ฉันละสิเพื่อนๆ ตามกฎแล้วใครได้น้อยที่สุดต้องกินก่อน เบ็ตตี้เริ่มได้เลย แล้วฉันจะเอาห่อจากไข่เล็กๆแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันมีเครื่องมือช่วยละแหนบน่าจะช่วยได้ ตอนนี้แหละ เป็นไงน่าจะได้ผลนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ลองได้ อร่อยจังเลย ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยมากเลย นี่มันดีมาก แต่น่าเสียดายที่มันหมดเร็วไป แล้วทำไมไม่ลองคินเดอร์ดูล่ะซูซี่ แล้วเข้า อย่ายุ่งของซูซี่นะ ฉันสามารถจัดการกับไข่ของฉันได้โดยไม่มีเธอนะ ดูเหมือนมีของขวัญอยู่ข้างในด้วย สงสัยมันคืออะไรนะ ตอนนี้ฉันจะกินช็อกโกแลตก่อนแล้วค่อยหาคำตอบ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอย มาดูกันว่ามีอะไรรอฉันอยู่ เออน่าขยะแขยงแมลงสาบอยู่ในช็อกโกแลตงั้นเหรอ จะอ้วกอะ ทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นด้วย น่ากินออก แล้วก็มาลองกัน โอ้มันอร่อยมาก ดีจังเลย เออน่าขยะแขยง ได้เวลาแกะคินเดอร์หลักของฉันแล้ววันนี้แล้ว กระดาษห่อใหญ่ต้องใช้เวลาสักหน่อย แบบนี้แหละช็อกโกแลตของจริง ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าอะไรอีกข้างใน มันทำยังไงดีนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทุบด้วยมือแบบนี้เพราะมันหนามาก เราต้องการความช่วยเหลือจากค้อน เอาล่ะ เรียบร้อย มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้ น่ารักจังเลยอะ ดูสิมันน่ารักแค่ไหน ตอนนี้เขาจะเป็นเพื่อนของฉันนะ สวัสดี ในตอนที่แคนนี่กำลังเล่นกับเพื่อนใหม่ของเธอ เราสามารถขโมยช็อกโกแลตของเธอได้นะ เธอไม่เห็นหรอก ใช่แล้วล่ะ มากินกันเลย โอ้ ดีจัง วิเศษมาก อร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะ ช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนอะสาวๆพวกเธอไม่แน่ใจบ้างเลยเหรอ แย่มาก
Hey, what?
ตอนนี้ฉันจะเป็นคนแรกนะ ดูสิมันคืออมยิ้ม และข้างในคือปลางั้นเหรอ น่าขยะแขยงจะกินยังไงอะ เธอต้องกินนะ มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้ ฉันได้อมยิ้มกับแมงป่องด้วยน่ากลัว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราทุกคนโชคไม่ดีเลย อมยิ้มของฉันเล็กแต่ว่ามีแมลงวันน่าขยะแขยงอยู่ข้างในอะ และเธอจะเป็นคนแรกที่ได้กินด้วย กินให้อร่อยนะ ใครเป็นคนคิดกฎโง่ๆนี้ขึ้นมาเนี่ย ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีแล้วกัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มีแมลงวันอยู่ข้างในด้วย เอ้ย แมลงวันมันอยู่ในปากของฉันน่ะ น่าขยะแขยงอะ ซูซี่ ตอนนี้ต้องลองแมงป่องแล้วนะ ต้องทำ ถึงมันจะไม่อยากทำก็ตามอะ แต่ว่าอมยิ้มมีรสชาติดีมากเลยอะ อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินให้หมด หยุดไม่ได้แล้วจริงๆด้วย ดูเหมือนซูซี่จะลืมของว่าอะไรอยู่ข้างในนะ อร่อยจังเลย แต่อะไรอยู่บนลิ้นของฉันน่ะ น่ากลัว ฉันลืมมันไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ มันต่อยฉันด้วย ไม่ฉันไม่อยากยุ่งกับแมงป่องอีกต่อไปแล้ว แคนดี้ถึงตาเธอแล้ว ฉันจะกินอมยิ้มได้ยังไงไม่โดนปลาเนี่ย โอ้ สาวๆ ตอนนี้ฉันเข้าใจพวกเธอแล้ว อมยิ้มอร่อยมากเลยอะ แต่ว่าอมยิ้มของฉันมันใหญ่เกินไป และฉันก็ไม่ลืมเรื่องปลาด้วย โอ้จริงด้วย ไอเดีย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน
Okay.
เอาไปเลย แทน ตอนนี้ฉันได้กินของหวานได้อย่างปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องกลัวปลาจะเข้าปากด้วย อ๋ออมยิ้มอร่อยจังเลยอะมากๆอะ ฉันอยากกินแบบนี้ตลอดชีวิตเลย และฉันก็ไม่ต้องกินปลาด้วย แบบนั้นไม่ได้นะเธอต้องลองปลาด้วยเร็วเข้า ต้องจริงๆเหรอดูเหมือนว่าฉันต้องทำจริงๆสินะ ฉันจะลองกัดดู โอ๊ยฉันจะอ้วก โอ้ยยังไม่พอนะเธอต้องกินให้หมดให้เหลือแค่ก้างนะ โอ้ฉันรู้วิธีกินเร็วๆแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงแต่ฉันทำได้ แต่เธอไม่ต้องโยนก้างมาทางนี้สินี่มันแย่มากเลยโทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ สาวๆครั้งนี้ฉันจะเปิดฝาเป็นคนแรกนะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อยทวิสของโปรดของฉัน ของฉันด้วยแต่ทำไมมันเล็กจังเลยอะ เพราะฉันได้อันใหญ่ที่สุดยังไงล่ะไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดานะแต่ใหญ่เวอร์ แคนดี้ไม่ต้องอารมณ์เสียนะถ้ามีโอกาสได้กินช็อกโกแลตก่อนเพื่อนนะ เอาก็ได้ทวิกซ์มาอร่อยมากๆเพราะงั้นฉันก็มีความสุขได้ถึงแม้มันจะเล็กมากก็ตามล่ะ เพื่อไม่ให้มือเลอะฉันจะกินด้วยแนบ อร่อยจังเลย แล้วใครจะกินต่อล่ะ เบตตี้ถึงตาฉันแล้ว เร็วเข้า
Okay.
ในที่สุดตอนนี้ฉันเอากระดาษห่อก่อน เอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงมาที่ฉันล่ะ โทษทีนะฉันคิดอะไรไม่ออกนอกจากช็อกโกแลตแท่งใหญ่แท่งนี้นะ นี่มันอร่อยมากเลย ดีจัง ใช่แล้วฉันสามารถจัดการมันให้หมดอย่างรวดเร็ว เอายำยำ กินระวังกันนี้หน่อยได้ไหมอะช็อกโกแลตมันไปทุกทิศทางเลย เฮ้ยฉันกินมากเกินไปแล้วอะแต่มันอร่อยมาก สาวๆทำไมพวกเธอถึงสกปรกแบบนี้ล่ะ เดาสิ ก็ทุกคนเลยเพราะว่าช็อกโกแลตของเธอนั่นแหละโทษทีนะฉันแค่อยากกินช็อกโกแลตให้เร็วที่สุดนะ แต่เธอยังกินไม่หมดนะรีบกินเร็วเข้า ใช่แล้วอาจต้องใช้วิธีของแคนดี้เหมือนตอนที่เธอกินปลาไงล่ะ เยี่ยมไปเลย นี่มันอร่อยมากแต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉันล่ะ ตอนนี้เบ็ตตี้กลายเป็นยีราฟไปแล้วดูเข้ากับเธอดีนะ หยุดหัวเราะนะกินทวิกซ์ได้แล้ว ได้เลยฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการได้ไม่มีปัญหาหรอก ฉันสามารถกินทั้งสองแท่งพร้อมกันได้ด้วย หรือว่าเธอเคยสงสัยไหมว่าทวิกซ์มันคล้ายกับเขี้ยวมากเลยล่ะ เบตตี้บู ใช่น่ากลัวมากเธอดูไม่เหมือนแวมไพร์สักนิด เออไม่เป็นไรมัวแต่เล่นอยู่ได้ฉันคิดว่ามากินช็อกโกแลตแสนอร่อยกันดีกว่า อร่อยจังเลย นี่มันของโปรดของฉันเลยนั่นเนี่ย ยำยำยำ ฉันคิดว่ามันสนุกมากแต่ว่าเบ็ตตี้สนุกที่สุดละ <laughs>
Cool!